ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะฮะสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์นะครับ จะมีการเรียนทุกวันอาทิตย์นะครับ จะเริ่มในวันที่ สอง พฤศจิกายนนะครับนะค่าเรียนเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อตามรายข้างล่างนี้ได้เลยครับผม เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ชาวราศีกรกฎจะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระจันทร์นะฮะ เนื่องจากว่าดาวพระจันทร์เป็นบริวารของโลกก็เลยจะเดินเร็วกว่าดาวอื่นนิดนึงนะฮะ เท่าประมาณ สองวันครึ่งนะ หนึ่งราศีนะครับนะ หนึ่งเดือนก็คือเนี่ยครบเลยทุกราศีก็เลยส่งผลให้ชาวราศีกรกฎนะฮะ เวลาเจออะไรก็จะเจอเร็วกว่าคนอื่นนะฮะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์มากนะครับนะอ่ะนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ดาวพระเสาร์กันดีกว่า นะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกร เราจะเรียกว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครอง ผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะฮะ ความรักอะไรต่างๆนะฮะ ก็ต้องบอกว่า ชาวราศีกรกฎเนี่ยก็ด้วยความที่ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านทำการพักองศาเนาะ ทำการเดินถอยหลังมา ก็เลยส่งผลนะครับ ให้ชาวราศีกรกฎก็จะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ ด้วยความที่ดาวเสาร์เนี่ยท่านตกเรือนมรณะนะครับนะ มรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจก็อยู่ตรงนี้อีกสักพักแหละถึงกุมภาปีหกเก้าเลยนะ นั่นก็หมายความว่าชาวราศีกรกฎเรื่องของความรักเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะทำให้เศร้าโศกเสียใจผิดหวังในลักษณะต่างๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ช่วงอายุช่วงเวลาด้วยนะ ถ้าเป็นวัยรุ่นก็ ก็เป็นลักษณะของการเรียนรู้กันไปนะฮะ ถ้าแปลว่าคนวัยกลางคนก็จะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันพอสมควรนะฮะ ถ้าเป็นวัยที่เอ่ออายุเยอะแล้วนะครับ วัยเกษียณแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่ต้องดูแลกันนะครับนะนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมของเราด้วยมีดาวอะไรตั้งรับ ถ้าเกิดว่าดาวพระเสาร์ไปสัมพันธ์ดีนะก็ไม่มีปัญหา ถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีแล้วเจอดาวศัตรูอันนี้ก็จะยุ่งนิดหนึ่งนะ ตามความหมายภพเรือนเลย ดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปอยู่ในเรือนมรณะ แสดงว่าไม่ได้รับผลดีจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนนะครับ คู่สัญญาในลักษณะต่างๆนะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังจะคบใครหรือจะอะไรยังไงดูดีๆว่าเราเนี่ย เอ่อเสียเปรียบไหมหรืออะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับ เสียเปรียบในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเงินนะ อาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกก็ได้นะ ทำดีจนเขาไม่เห็นคุณค่า อันนี้ก็ถือว่าเสียเปรียบในเรื่องของความรู้สึกนะนะครับนะ หรือทำดีจนไร้ค่าอะไรประมาณนี้ การว่าตอนทำดีไม่เห็นแต่พอผิดพลาดแค่ครั้งเดียวเนี่ยโอ้โห เอาเรื่องเอาราวกันชนิดที่แบบว่านะฮะยืนแผ่นเดียวแผ่นดินเดียวกันไม่ได้เลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังฮะด้วยความที่ชาวราศีกรกฎเนี่ยมีดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์อยู่แล้วนะแล้วก็อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยต้องพิจารณาดีๆในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับนะอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนซีที่เพื่อนซีช่วยอะไรได้บ้าง เพื่อนซีเนี่ยช่วยเราตัดใจได้ง่ายขึ้น นะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยตั้งดาวพระราหูมาสถิตอยู่ในราศีกุมเนี่ยและจะกินระยะเวลาไปจนถึงหนึ่งปีครึ่งเนี่ยนะส่งผลให้ชาวราศีกรกฎหลายๆคนนะครับที่ยุติความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นการหย่าร้างไม่ว่ากันจะเป็นในเรื่องของลดสถานะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของปัญหานะบางคนเลิกลากันแล้วแต่ก็ยังเป็นเพื่อนได้บางคนเลิกลากันแล้วก็ไม่เผาผีกันก็มีเหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนนะครับนะคำว่าดาวเจ้าเรือนมรณะเป็นเกษตรแปลว่าจบเรื่องที่มันซับซ้อนจบเรื่องที่มันเลื้อรังนะฮะจบเรื่องที่มันเคลียร์กันไม่ได้จบไม่ได้นะครับหลายหลายหลายท่านปรับ mindset ใหม่ นะครับนะปรับวิถีชีวิตการคิดการดำเนินชีวิตอะไรของเราใหม่นะก็เลยทำให้เราเป็นคนใหม่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะมันจะมีความชัดเจนในเรื่องของความรักถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกว่าโหเศร้าโศกเสียใจผิดหวังอยู่เป็นประจำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำซ้ำซากๆจะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎที่จะยุติบทบาทหรือความสำคัญนะครับนะก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นสถานะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกันพ่อของลูกแม่ของลูกนะครับหรือจะอะไรยังไงมันมันจะสามารถเป็นไปได้ด้วยอิทธิพลของดาวคู่มิตร นะเขาเรียกว่าคู่มิตรใหญ่ นะแต่บังเอิญไปแสดงผลในเรือนมรณะมันเลยกลายเป็นการ หาความชัดเจนเกี่ยวเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเองนะครับนะอ่ะโอเคดาวพระเสาร์เสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะฮะเป็นฤกษ์ของการตัดสินใจนะครับส่วนดาวพระราหูเนี่ยหนึ่งถึงแปดเสวยเพชฌฆาตฤกษ์เหมือนกันนะครับนะฤกษ์ตัดสินใจแต่หลังวันที่เก้าเป็นต้นไปก็คือเก้าถึงสามสิบเสวยฤกษ์ดีเขาเรียกว่าเทวีฤกษ์ก็จะดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับนะอ่ะโอเคต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะฮะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวที่บ่งบอกถึงความสำเร็จของชาวราศีกรกฎจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ชาวราศีกรกฎประสบผลสำเร็จนะครับในเรื่องราวต่างๆนะครับนะอ่ะนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีธนูนะฮะเราจะเรียกว่าภพอริที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะฮะสุภาพไปไหนแน่นอนครับไม่มีใครที่จะเกินราศีกรกฎและในเรื่องของโชควาสนาโอกาสความโชคดีได้รับโอกาสต่างๆนะครับต้องยกให้ชาวราศีกรกฎ นั่นเองนะครับด้วยความที่ภพสุภะเนี่ยเป็นภพที่ดีที่สุดในบรรดาสิบสองราศีเกี่ยวเรื่องของความเจริญก้าวหน้าหน้าที่การงานตำแหน่งนะครับโอกาสอะไรต่างๆเนี่ยแล้วบังเอิญนะฮะได้ตำแหน่งมหาอุด ไอ้คำว่ามหาอุดเนี่ยแหละมันแปลอะไรที่มัน สุดยอดจริงๆนะฮะสุดๆของสุดๆแล้วนะฮะนั่นหมายถึงว่าคุณจะไม่ขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือคนคอยดูแลนะครับตราบใดที่นะครับตัวของคุณเองเจอคนที่มีคุณธรรมนะนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะดูแลคุณหมดนะต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมด้วยนะครับนะบางทีคนไม่มีคุณธรรมเนี่ยมันก็อาจจะได้ไม่เต็มแต่คนที่มีคุณธรรมนะครับมีความน่าเชื่อถืออะไรประมาณนี้ก็จะช่วยคุณได้นะครับด้วยความที่ดาวพฤหัสเนี่ยเขาจะดึงแต่คนที่ดีเข้ามาหาเรานะครับนั่นเองนะ แล้วก็ท่านใดนะฮะบังเอิญมีดาวพฤหัสปีนี้เป็นกาลกินีจรอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเขาเรียกว่าเอ่ออริจะมาทับรักแบบมหาอุดก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของหลักการ นะครับมุมมองความคิดทัศนคตินะครับนะแล้วก็ส่วนใหญ่จะประลองกันในเรื่องของความคิดเหตุและก็ผลอะไรประมาณนี้อารมณ์คล้ายๆฤาษีเขาถกปัญหากันน่ะเหมือนนักปราชญ์เขาถกปัญหากันน่ะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าไม่ได้สัมพันธ์การีก็ถกปัญหาไปเพื่อเพื่อหาทางออกแห่งเรื่องราวแต่ถ้าเกิดพฤหัสเป็นกาลีเนี่ยมันถกเรื่องราวเพื่อเอาชนะกันมากกว่านะเถียงคอเป็นเอ็นเลยเพื่อเอาชนะนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับนะอ่ะ นะครับดาวพฤหัสนะที่อยู่ในราศีกรกฎเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ทั้งเดือนเลยนะแล้วก็ดาวเนี่ยจะเริ่มเดินถอยหลังในวันที่แปดพฤศจิกาปีหกแปด นะที่ว่าต้องเดินถอยหลังก็เพราะว่าเดี๋ยวจะทำการย้ายไปในราศีเมถุนเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นในช่วงของเดือนกลางๆเดือนธันวาเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้โกยได้โกยก่อนนะครับนะเดี๋ยวพอเข้าภพวินาศแล้วมันจะยุ่งนิดนึงนะฮะนะครับอ่ะ โอเคนะครับต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงนะ ดาวพระศุกร์ถือเป็นภพเรือนที่ดีฮะเป็นเรือนแห่งความโชคดีของชาวราศีกรกฎนะฮะเราจะเรียกว่า ภพลาภะนะฮะที่แปลว่าราผลผลประโยชน์โอกาสความโชคดีรายได้สองรายได้สามนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีตุลนะฮะเราจะเรียกว่าภพพันธุนะฮะที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์นะครับการก่อร่างสร้างตัวการศึกษาอะไรก็ว่ากันไปนะก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับในช่วงของเดือนนี้ นะด้วยความที่ดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับท่านกับบ้านตัวเองเป็นเกษตราธิบดีในช่วงวันที่สี่จนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอันนี้ถือว่าให้คุณนะฮะเวลาดาวเจ้าเรือนพันธุเป็นเกษตรนะครับก็จะค่อนข้างนะฮะที่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวการศึกษานะครับได้รับโอกาสจากที่ทำงานนะครับมอบหมายหน้าที่การงานตำแหน่งอันนี้จะเชื่อมโยงกันเลยนะด้วยความที่ดาวศุภะก็มาทับลักษณ์คือดาวพฤหัสอันนี้เด่นอยู่แล้วดาวศุกร์ยังเป็นเกษตรอีกก็สันนิษฐานได้เลยว่าชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะครับนะแล้วก็มีเกณฑ์ได้เพิ่มเงินเดือนมีเกณฑ์ที่จะสบายอกสบายใจเกี่ยวกับในที่ทำงานนะครับที่บ้านนะครับหรือสามารถเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆที่มันค้างคากันนะครับในสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราได้หมดเลยนะอันนี้ก็ถือว่ายินดีนะครับนะอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเรือนลาภะที่แปลว่าลาภผลผลประโยชน์ลาภะพันธุนะครับจะได้ในสิ่งที่ตัวเองหวังนะครับบางคนก็ ได้บ้านใหม่ได้รถใหม่นะครับนะหรือบางคนเองก็ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือจากหัวหน้านะครับเจ้าของบริษัทคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือญาติพี่น้องอะไรก็ว่ากันไปเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้าง สร้างตัวนะครับบางคนมีโอกาสโชคดีได้ทุนได้ทุนการศึกษาไปเรียนต่อต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศนะครับด้วยความที่ลาภะอยู่ในเรือนพันธุเขาเรียกว่าความรู้เนี่ยได้มาแบบ เออบางคนเขาเรียกว่าได้มาแบบเป็นทุนมาอะไรมาอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีจริงๆนะครับหาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระบูชาพระประจำวันเกิดนะครับก็คือดาวพระศุกร์ นะฮะก็จะเป็นการเสริมเรื่องหน้าที่การงานตำแหน่งความมั่นคงในชีวิตต่างๆนะอันนี้เป็นลักษณะการสวดมนต์นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของการบริจาคทานก็หาน้ำสักยี่สิบเอ็ดขวดไปบริจาคคนยากไร้จะเป็นใครก็ได้ นะครับนะไม่คนยากไร้อะไรประมาณนี้หรือเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ได้นะอ่าถ้ามีกำลังทรัพย์หน่อยก็อาจจะเป็นน้ำเอ่ออัดลมหรืออาจจะเป็นน้ำชาเขียวหรืออะไรก็ว่ากันไปนะกาแฟกาแฟแล้วก็ว่ากันไปนะนับให้ได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดแก้วก็ถือว่าผ่านละนะฮะนะอ่ะประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปนะครับอ่ะ นะตอนที่ดาวพระศุกร์นะฮะอยู่ในราศีตุลนะฮะหนึ่งถึงแปดเสวยเทวี เอ่อเสวยเทสาตีเลิกเดินทางท่องเที่ยวนะครับเก้าถึงสิบเก้าเสวยเทวีเลิกไว้เลิกนางพญาเลิกคนสวยคนหล่อละกันนะฮะแล้วก็วันที่ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ดเสวยเพชฌฆาตเลิกเลิกของการตัดสินใจนั่นเองนะครับแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังนะฮะจะเป็นในช่วงของวันที่สิบห้าจนถึงวันที่สิบเจ็ดเข้านวางพิษแล้วก็อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดนิดนึงนะครับนะเข้ามากวนใจนะแล้วก็วันที่สิบแปดถึงวันที่สิบเก้าอันนี้เข้านวางปู่เอกจะได้สิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับหลังจากนั้นนะฮะดาวเจ้าเรือนลาภะนะฮะมาสถิตอยู่ในเรือนของปุตตะ นะฮะ ลาภะก็แปลว่าความโชคดีเนาะ ปุตตะก็แปลว่าได้สิ่งที่ตัวเองชอบ นะบางทีได้ของดีราคาถูกของเซลล์ของอะไรก็ว่ากันไปนะแต่อันนี้มันไม่ได้แบบว่า ได้เป็นก้อนโตนะด้วยความที่ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งประแต่ว่าถามว่าได้ถูกใจไม่ได้ถูกใจเพราะว่าดาวศุกร์เป็นธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำนะครับก็มีเกณฑ์ได้ของเล็กๆน้อยๆนะที่เราพอใจนะครับด้วยคำว่าปุตตะแปลว่าพึงพอใจ นะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการเก็งกำไรเล่นสกุลเงินต่างๆเล่นหุ้นเล่นอะไรประมาณนี้นะเวลาดาวเจ้าเรือนลาภะไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยคุณจะเขาเรียกว่า แทงถูกแทงได้แล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าได้กำไรมากกว่าเสียนะครับตามดวงดาวก็ถือว่าโอเคแต่ว่าย้ายไปวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วล่ะ นะฮะในช่วงของวันที่ยี่เอ่อโทษทีย้ายไปในวันที่ยี่สิบแปดถึงสิ้นเดือนนะเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ถามว่าดีไหมดีนะอีกภพเรือนนึงก็พันธุปุตตะเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าพันธุปุตตะก็บริหารจัดการเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ได้ดีได้หลักทรัพย์เพิ่มอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดู ดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารก็ถือว่าเป็นภพเรือนที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎนะฮะเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษนะฮะเราจะเรียกว่าภพกัมมะ นะฮะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะฮะที่แปลว่าไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ก็ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎเด่นมากนะครับด้วยความที่ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะกลับบ้านตัวเองไปในรอบเกือบสองปีอ่ะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงเนี้ย นะครับเนี่ยเอาเป็นว่า ช่วงปีหกเจ็ด หกแปดนี่แทบจะไม่ได้เห็นมาเลยนะนะครับเพิ่งมามาตอนเนี้ยเนี่ยเอ่อเนี่ยปีหกแปดเนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเนี่ยนะเมื่อดาวเนี่ยกลับบ้านตัวเองไปเกษตรในเรือนปุตตะส่งผลเรื่องของไอเดียจินตนาการการริเริ่มการลงทุนดอกผลดอกเบี้ยผลประโยชน์อะไรประมาณนี้นะได้รับผลดีจากชาวราศีกรกฎมากๆนะครับนะบางคนก็เล่นสกุลเงินต่างๆเก็งกำไรเกี่ยวเรื่องหุ้นบิตคอยน์อะไรก็ว่ากันไปนะทองคงทองคำแล้วแต่ความรู้นะนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าชาวราศีกรกฎที่เอ่อเป็นผู้ที่เขาเรียกอาจจะเป็นโบรกเกอร์ก็ได้นะหรือเป็นผู้ที่คัดหุ้นหรืออะไรประมาณจะเก่งมากนะ จะเก่งมากเลยเหตุผลก็คือดาวพฤหัสที่เป็นมหาอุดมันจะพบสุภะ นะดาวเจ้าเรือนปุตตะเป็นเกษตรอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้เขาจะแบบเข้าตาอ่านกงอ่านกราฟนี่ทะลุปุโป่งนะฮะแล้วก็จะคาดการอะไรถูกด้วยความที่มีดาวพฤหัสเป็นดาวเซนต์เข้ามาเกี่ยวข้องเดี๋ยวจะมีดาวพระเกตอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าคนไหนที่เป็นชาวราศีกรกฎที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของเอ่อ เกี่ยวเรื่องของการลงทุนอะไรประมาณจะเก่งมากช่วงนี้จะเก่งจริงๆนะครับนะก็ยินดีด้วยนะครับเพราะอีภพเรือนนึงก็มาจากเรือนกัมมะ กัมมะไปอยู่ในเรือนของปุตตะเนี่ยเขาเรียกว่ามีไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ดีเกี่ยวเรื่องของการงานสรรสร้างสิ่งต่างๆออกมาได้ดี ผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดนะครับแล้วก็โดดเด่นเรื่องของการปกครองลูกหลานบุตรหลานโดดเด่นเรื่องของการเก็งกำไรนะครับการลงทุนอะไรต่างๆนะฮะรวมทั้งมีเกณฑ์ที่จะยับย้ายถ่ายเทนะครับไปอยู่ในที่ที่เรารู้สึกสบายใจ happy เวลากัมมะไปปุตตะเนี่ยเขาเรียกว่าจะอยู่ในที่ที่ตัวเอง happy นะครับบางทีเนี่ยทำงานอยู่ในที่ที่มันอึดอัดกดดันเนี่ยมันก็ได้จังหวะที่ย้ายไปแผนกอื่นย้ายไปแผนกที่มันไม่ได้ สร้างความกดดันให้กับตัวเองนะก็ถือว่าเรื่องของการงานเรื่องของความสำเร็จเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในราศีที่น่าอิจฉาพอสมควรนะเว้นเรื่องความรักอย่างเดียว เรื่องความรักอย่างเดียวนะเรื่องอื่นดีหมดนะฮะเรื่องอื่นดีหมดเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะเรื่องงานเรื่องความสบายใจนะครับทำงานถูกสายตรงสายนะครับเอ่อบางคนนี่ก็คือได้โอกาสนะบางทีเรียนมาตั้งนานนะฮะทำงานสายอื่นมาตลอดเนี่ยเพิ่งมีโอกาสตอนดาวอังคารเป็นเกษตรเนี่ยทำงาน เอ่อที่ตัวเองถนัดทำงานตรงสายที่ตัวเองเรียนมานะประมาณนี้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับถือว่าดาวอังคารให้คุณนะถ้าจะเสริมเกี่ยวในเรื่องของการลงทุนเสริมเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานนะครับนะหรืออยากจะขยับขยายไปในที่ที่ใหม่ขยายสาขาหรืออะไรก็ก็แล้วแต่หาโอกาสสวดมนต์บูชาพระประจำวันเกิดนะครับพระอังคารนะ นะครับแปดจบนะหาโอกาสสวดเลยเดี๋ยวคุณจะเฮงนะครับคุณจะเฮงนะจริงๆดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพฤหัสเนี่ยนะครับสามารถสวดได้หมดเลยนะครับนะพระประจำวันเกิดเนี่ยเราก็ดูเอานะในแอปพลิเคชันต่างๆ search เอาก็ได้พระประจำวันพฤหัสพระประจำวันศุกร์พระประจำวันอังคารว่ากันไปนะครับนะก็จะส่งผลเรื่องความเจริญก้าวหน้านั่นเองนะครับ โอเคนะครับดาวอังคารที่อยู่ในราศีพิจิกนะฮะหนึ่งถึงสิบแปดเสวยราชาฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ ยิ่งใหญ่นะครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองนะครับแล้วก็วันที่สิบเก้าถึงสามสิบเสวยโลกสมโนเขาเรียกว่าฤกษ์ฤกษ์ใจดีฤกษ์นบวชก็เน้นเรื่องของการทำบุญนะครับนะแล้วก็ ทำอะไรก็ทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตคุณจะยิ่งความมีความเจริญก้าวหน้านะครับสิบสี่ถึงสิบแปดเด่นมากนะฮะเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ต่างๆเข้านวางปู่เอกถือว่าเป็นจังหวะที่ดาวเดินดีนะฮะจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบนะครับเข้านวางพิษช่วงนี้พยายามอย่าประมาทเลินเล่อทำอะไรต้องมีความรอบคอบนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับต่อไปครับดาวพระพุธนะฮะอืม ดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมถุนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่ารับรับซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยนะครับไม่ชัดเจนเนี่ยแอบซ่อนน่ะนะฮะนะแล้วก็ในราศีกันนะฮะเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับที่แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะฮะพี่น้องท้องเดียวกันนะก็ต้องบอกว่า ดาวพระพุธเดินดีไหมเดินดีนะครับนะเราเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสหชะไปอยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยอยู่ตรงนี้ทั้งเดือนเลยไม่ไปไหนเลยขยับอยู่ตรงเนี้ยอยู่แต่ในเนี้ยนะฮะจะเดินหน้าถอยหลังก็อยู่ในเนี้ยในราศีตุลนะภพเรือนถือว่าดีนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนสหชะไปพันธุจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของความสามัคคีสนิทสนมนะกับเพื่อนร่วมงานสนิทสนมกับที่บ้านนะครับสนิทสนมกับหัวหน้างานนะคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้นะครับเหมาะสำหรับเคลียร์จิตเคลียร์ใจของคนที่มีปัญหาอาจจะเคยกระทบกระทั่งกันบ้างอะไรก็ขอโทษขอโพยขอขมากันก็ว่ากันไปถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในช่วงนี้สำหรับชาวราศีกรกฎนั่นเองนะฮะจะเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะถือว่าดีนะครับมิตรภาพสัมพันธ์มิตรภาพแต่ถ้าเกิดท่านใดมีดาว นะฮะพระพุธเป็นกาลีนะมันจะเป็นคนละอย่างเลยนะมันจะกลายเป็นวินาศพันธุนะฮะถูกเบียดเบียนในเรื่องของหลักทรัพย์นะครับนะอึดอัดใจในที่ทำงานที่บ้านนะฮะคุณพ่อคุณแม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับอ่าแล้วก็ถูกเบียดเบียนเรื่องของหลักทรัพย์ของเสียของซ่อมคนละเรื่องเลยนะ เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้นะฮะก็เพราะว่าภพเรือนหนึ่งดีไง นะในราศีกันนี่ดีดีนะฮะแต่ว่าในราศีเมถุนนี่กลับเสียไง มันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้นะฮะพี่ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าท่านใดมีความสุขเอาแล้วของเสียของซ่อมอีกแล้วสันนิษฐานได้ว่าดาวดาวพุธปีนี้คุณเป็นกาลกินีนะหรือสัมพันธ์กาลกินีในพื้นดวงเดิมเนี่ยมันก็จะมีปัญหานั่นแหละนะครับก็ระมัดระวังหน่อยถ้าเป็นกาลกินีนะครับอย่าประมาทนะอ่ะนะครับดาวพระพุธนะฮะที่อยู่ในราศีตุลนะอยู่ทั้งเดือนเลยหนึ่งถึงสิบเสวยเพชฌฆาตเลิกเลิกตัดสินใจ นะครับตัดสินใจดีก็เฮงไม่ดีก็อาจจะยุ่งได้นะครับสิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดเสวยเทวีฤกษ์นะฮะก็เป็นฤกษ์นางพญาฤกษ์หญิงผู้สูงศักดิ์นะครับนะแล้วก็ยี่สิบแปดถึงสามสิบกลับมาเพชฌฆาตฤกษ์อีกรอบนะฮะเพราะมีการเดินหน้าถอยหลังอยู่เงี้ยจุดที่ต้องระมัดระวังนะฮะสิบหกถึงสิบเก้าข้อระวังพิษนะฮะระมัดระวังของเสียของซ่อมการสื่อสารนะครับหรือเรื่องเอ่อสุขภาพของคนที่บ้านก็จะเป็นช่วงนี้ระมัดระวังหน่อยนะครับจุดที่ให้คุณนะฮะยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ดเข้านวาปูเอกคุ้มทบคุ้มใบทำอะไรมีเกณฑ์สำเร็จเกี่ยวเรื่องของ connection การติดต่อความสัมพันธ์ต่างๆดีนะครับนะอ่ะต่อไปครับ ดาวพระเกตเนาะ ดาวพระเกตเนี่ยอยู่ในราศีเมษเนี่ยอันนี้ดีกระตุ้นนะฮะเกี่ยวเรื่องของการงานเพราะว่าท่านจะตามดาวอังคารไปนะฮะท่านย้ายในวันที่เก้านะฮะจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับนะเขาเรียกว่าดาวพระเกตอยู่ในเรือนกัมมะนะฮะกลางกระหม่อมเลยจุดกลางฟ้าเลยนะฮะก็เลยส่งผลเกี่ยวเรื่องของอาจจะสนใจเกี่ยวเรื่องหน้าที่การงานมีความขยันขันแข็งนะฮะที่ขยันขันแข็งเพราะไปอยู่เรือนอังคารนั่นเองนะฮะเพราะท่านไม่มีบ้านของตัวเองอยู่บ้านไหนก็จะเกินไปตามบ้านนั้นนะฮะก็เลยส่งผลกระตุ้นให้มีความขยันขันแข็งไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์หาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระนะฮะเจ้าที่เจ้าทางนะฮะที่บ้านหรือเอาพวงมาลัยดอกไม้ไปให้ที่ทำงานนะขอพงขอพรอะไรก็ว่ากันไปนะฮะก็จะมีความเจริญนั่นเองนะฮะก็ยินดีด้วยนะครับยิ่งสวดมนต์ยิ่งเฮงยิ่งทำบุญยิ่งดีนะครับนะอ่ะสุดท้ายครับการเงินการเงินดีไหมก็ถือว่าการเงินดีฮะดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะฮะไปอยู่ในเรือนพันธุนะพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินนะบางคนก็ได้เงินจากการขายหลักทรัพย์นะไม่ว่าจะซื้อจะขายจะเช่าจะเก็งกำไรแล้วก็ว่ากันไปนะครับได้เงินจากหน้าที่การงานที่ มีการติดต่อ connection อะไรต่างๆเพราะไปสัมพันธ์กับ ดาวพระพุธนะฮะที่มาจากภพสหชะ นะฮะก็ได้เงินจากออนไลน์อ่านะครับแล้วก็ได้เงินจากหน้าที่การงานมีการเลื่อนตำแหน่งได้เงินจากการเลื่อนตำแหน่งนะหรือได้เงินพิเศษจากหน้าที่การงานอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ถือว่าดีนะฮะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนะดาวพระอาทิตย์นะฮะอยู่ในราศีตุลหนึ่งถึงสิบหกนะนะครับหนึ่งถึงหกเนี่ยเสวยเทวีนะครับฤกษ์นางพญานะแล้วก็วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบหกเสวยเพชฌฆาตเลิกเลิกตัดสินใจนะครับเรื่องของการเงินอาจสะดุดบ้างหนึ่ง สองนะครับเพราะเข้านวางพิษนะเรื่องของการเงินเนี่ยจะเด่นจะดังในช่วงวันที่สามถึงวันที่หกนะช่วงนี้นี่เงินดีนะครับนะหลังจากนั้นก็ไปสถิตนะฮะอยู่ในราศี นะฮะในราศีพิจิก นะครับเขาเรียกว่าดาวกระดุมพระไปปุตตะเนี่ยจริงๆกระดุมพระไปปุตตะถือว่าดีนะเขาเรียกว่าเด่นในเรื่องของการลงทุน เด่นในเรื่องของการเก็งกำไรดอกผลดอกเบี้ยอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ถือว่าเด่นนะแต่แล้วก็เป็นคนที่มีไอเดียจินตนาการนะครับดีเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาของมาขายหาอะไรเงี้ยหมุนไปหมุนมาอะไรเงี้ยดีนะฮะไม่ได้เสียหายอะไรแต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญดาวอาทิตย์เป็นกาลกินีจะยุ่งนิดนึงลูกหลานจะดื้อนิดนึงนะฮะด้วยความที่ถ้าอาทิตย์เป็นกาลกินีหรืออังคารกาลีนะมันจะส่งผลให้เป็นพินทุบาทนะเพราะว่าในกฎเกณฑ์เขาเรียกว่าอาทิตย์นะฮะ อังคารและเสาร์เนี่ยถ้าอยู่ในภพที่ห้าเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นพินทุบาทที่แปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายนะครับนะแต่อันนี้เป็นพินพินแค่ดวงดวงล้าวไม่ถึงขั้นดวงแตกนะมันก็ยังพอเคลียร์กันได้แต่อาจจะอึดอัดใจกับลูกหลานลูกหลานอาจจะช่วยเงิน <laughs> ช่วยช่วยใช้เงินเยอะไปหน่อยนะถ้าสัมพันธ์กาลีนะแค่นั้นเองนะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับนะอ่ะ นะครับดาวพระอาทิตย์นะฮะก็ เอ่ออยู่ในราศีพิจิกนะฮะย้ายไปในวันที่สิบเจ็ด นะครับนะถึงสามสิบเวลาตีสามสามสิบเอ็ดนะสิบเจ็ดถึงสิบเก้าเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะฮะเลิกตัดสินใจแล้วก็ยี่สิบถึงสามสิบเสวยราชาฤกษ์นั่นเองนะครับนะอ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วท่านใดสนใจที่จะเรียนวิชาโหราศาสตร์ทั้งเบื้องต้นและภาคพยากรณ์ก็ติดต่อตามไลน์ได้เลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูตลอดสวัสดีครับ